สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอส ซี พี New ร่วมกับเพื่อนโจอี้
ครับผม
วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนอะไร
โรงเรียน
น้องโรงเรียนวัดหนอง
หนองผัก
เอาเอาอย่างนี้เรามาอยู่กับท่าน
พี่
พินิจนะครับ ให้พินิจเป็นคนอธิบายให้ฟังว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรงานอะไรท่านนั้นเรียนเชิญพินิจนะครับ
สวัสดีครับ กลุ่มเพื่อนโจอี้แล้วก็ เอส ซี พี New นะครับ <coughs> กับผมวัตถุประสงค์ในจัดงานวันนี้ก็คือในเรื่องของการสร้างอาคารที่พักให้กับนักกีฬา โรงเรียนวัดหนองผักนาคนะครับ เนื่องจากว่านักกีฬาที่นี่ขาดขาดแคลนในเรื่องของที่พัก เพราะว่าจะทำเป็นอะคาเดมี่นะครับ เพราะว่าพอเป็นนักกีฬาเสร็จกลับบ้านไปไปติดยากันหมด ก็จะเลิกเล่นบอล วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือจะสร้างนักกีฬาที่นี่นะครับให้ให้ให้รุดหน้าไปไปมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักของผม ในการจัดงานวันนี้ก็จะมีในเรื่องของฟุตบอลการกุศลของกลุ่มเพื่อนโจอี้
ครับ
กับทีมจริงๆเป็น วี ไอ พี ของหนองผักนาคนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ผลก็เสมอกันนะครับ ก็ ยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนโจอี้นะครับที่มาสร้างสีสันให้กับ ชาววัดหนองผักนาคนะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับวันนี้ก็มากันหลายท่านนะครับดาราศิลปินมาหลายท่าน พี่หนูมิเตอร์ของเราก็มานะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับก็ได้ฟังวัตถุประสงค์ที่พี่นิดบอกไปแล้วก็พวกเราส่วนหนึ่งของศิลปินนะครับที่มาร่วมงานจิตอาสาวันนี้ก็ก็ถือว่ายินดีนะครับยินดีที่จะมารับเชิญในงานที่เป็นกิจกรรมดีๆทำเพื่อน้องๆเยาวชนในโอกาสต่อไปอนาคตของน้องๆเยาวชนสำคัญนะครับเพราะเป็นกำลังหลักของชาตินะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกีฬานะครับเพราะฉะนั้นพวกเรายินดีเสมอนะครับเป็นจิตอาสาทั้งผมทั้งโจอี้แล้วก็เพื่อนๆทุกคนในวันนี้ครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับขาดไม่ได้ครับก็คือหัวหน้ากลุ่มนะครับ
หัวหน้าทีมวันนี้
หัวหน้าทีมวันนี้ครับโจอี้ครับโอ้อยู่นี่ครับอยู่นี่
โจอี้ปาซู
ไม่ใช่
ใช่คนละคนคนละคนนะครับผมอาตสนุกได้ในมาแต่มาจานี่เด็กในขณะก็ไม่มีใครห้ามไม่มีใครห้ามนะครับโอ้วันนี้รู้สึกยินดีนะครับผมที่มาร่วมงานนะครับพี่นิดก็เป็นลูกพี่คนหนึ่งที่อยู่แถวลำลูกกาลาดสวายนะครับเรารู้จักกันในฐานะเป็นลูกค้าแต่เป็นลูกพี่คนหนึ่งที่ดีมากๆเขาช่วยเหลือหลายอย่างนะครับที่สิ่งที่เราต้องการต้องขอบคุณพี่เขาในฐานะเป็นต่างชาติและรู้จักคนไทย ที่ช่วยเหลือแบบนี้โอ้โหมันทำให้เราก็มีความสุขแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีกันต้องขอบคุณต่อไปแล้วก็ขอบคุณทีมงานเพื่อนโจอีที่เสียสละนะครับไม่ว่าจะเป็นจากชัยนาทอุทัย อ่างทองเข้ามาหมดนะครับบางคนก็อยู่ด้านซ้ายผมด้านขวาผมนะครับคนนี้ก็
ครับสวัสดีครับ
ทำเสียงหล่อ พี่หลงครับพี่หลงจากชัยนาทเลยนะครับ
ครับผม
เสียสละมารู้สึกยังไงครับวันนี้
ดดีใจครับได้เตะบ้านเกิดบ้านเกิดผมอยู่ตรงสามชุกนี่แหละครับ
ได้เตะบ้านเกิดเลยเหรอ
ใช่บ้านเกิดอยู่นี่ครับ
คุณเตะบ้านเกิดด้วยเหรอ
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อพี่ใหญ่วรันไทยครับ
ผมเรียกว่ากลุ่มเราเนี่ยเอาเอาใจมาให้โอกาสดีกว่านะครับกับพี่น้องทุกคนกับน้องๆทุกคนครับผมก็ดีใจขอบคุณครับ
และผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งที่เดินทางมานั่นก็คือพี่น้อยจากลาดเอตลาดนี่ตลาดไทยนะครับผมตลาดไทยนะครับพี่น้อย
พี่หน่อยตลาดไทยนะครับ
สวัสดีครับผมครับ
เสียงหล่อมากเลยครับเสียงหล่อนี่ครับต้องขอบคุณอาจารย์สมนะครับที่พาพี่หน่อยอาจารย์ครับ
ครับวันนี้พี่หน่อย
อาตัวรีก็จะอ่าน
แห่ง คลองหลวงบูติกรีสอร์ทนะตลาดไทยนะครับวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับเราจริงๆแล้วพี่หน่อยอยู่เบื้องหลังตลอดกับการทำบุญ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของพวกเรากลุ่มเพื่อนโจอี้จิตอาสานะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เตะบอลสนุกด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณทีม วี ไอ พี ตำรวจด้วยนะที่อุตส่าห์เขียนให้มามาเตะกับเราเขาก็เสียสละหมด
อุตส่าห์ไม่ให้ใบสั่งเรา
ใบสั่งเราไม่ไม่เขาบอกว่าถ้าออกไม่สั่งใบสั่งถ้าเราชนะพวกเขาเนี่ยนะ
โอ้โห
อันนั้นโดนแน่ๆอันนั้นโดนออกจากที่นี่ไม่ได้
แล้วก็มาด้วยกันหลายคนนะพี่ออยธนพัฒน์ก็มา
ออยธนพัฒน์ผมเป็นคนสดนะครับและอาโทรีพี่ป๋องแล้วก็พี่เฮียเฮีย เฮียโคงแต่เขาก็พวกก็ไปอาบน้ำกันครับแล้วก็พี่ณสมุทรปราการเอปทุมธานีนะครับเขาก็มาด้วยนะครับแต่นี่เขาเป็นตากล้องยังไม่กลับเขาเป็นคนที่ตากล้องอยู่นะครับผมนี่ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผม นี่เขาเป็นเอกเกาหลีครับอาไอชิโนวาชิเนชิโนเซียบะ
ชื่อว่าสมัคร แจ็คสันวังแจ็คซินวังปองซินสันเคลื่อน
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนจะสิงหวังแต่เขาหมดสิงหวังเลย
ยายสันเคลื่อน
โอ้ยายสังเคลื่อนชื่อเขาอะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มีความรู้สึกที่ดีๆกับเรานะครับ เอ ซี พี New แล้วก็เพื่อนโจอี้นี่ก็เป็นจิตอาสานะครับผู้ใหญ่ที่อยู่ในต้องขอบคุณทุกคนนะครับไม่ที่ให้ไม่ให้เกียรติแบบว่า มันเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นต่างชาติแต่มาอยู่กับผู้ใหญ่ แต่ละคนดังดังทั้งหมดนะครับแค่นี้เราก็ไม่รู้สึกว่าโอ้โหขอบคุณที่ให้เกียรติเรานะครับที่จะมากับเรานะขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกคนนะครับขอบคุณมากครับป๋าครับสรุปว่า
ครับ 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 ครับวันนี้ก็ SCP New กับ เพื่อนโจอี้
ครับ
ก็มีความดีใจภูมิใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บอลสวยๆครับลูกนี้
ฝากบอลขึ้นมาที่ยุรนันท์ ยุรนันท์แทงบอลขึ้นไปทางผอวิจิตรเศรษฐสุข เล่นกับทางด้านคุณพินิจพินิจขำสุวรรณพินิจขำสุวรรณ ฝากบอลมาทางด้านของยุรนันท์ แล้วก็วางบอลยาวลูกนี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายนี่ ทันหรือไม่ครับวิ่งกิดขึ้นไป อยากได้ลูกอยู่ครับท่านผอวิจิตรเศรษฐสุข ยิงด้วยเท้าซ้าย
เรียบ
ไปทางด้านของอ้วนมิตรผล อ้วนมิตรผลแทงบอลขึ้นไปเลยไปถึงทางด้านของหลวงภาคภูมิหลวงภาคภูมิแทงบอลไปทางด้านโนมิเตอร์โนมิเตอร์ที่มีความไวครับขึ้นไปทางด้านซ้ายซัดด้วยเท้าขวาผู้รักษาประตู
ห้าสิบเก้าให้วิ่งหน่อยนะครับ
เออไม่วิ่งเลยไม่วิ่งเลย
พี่นิจากภูโรตีชาชักครับ
เออ
เป็นลูกค้าประจำของผมนะครับ
คนนี้คนนี้
เวลาเขามากินชาที่ร้านผมแล้วก็ไปชักที่บ้านครับ
ไอ้นิดไอ้นิดชักอะไร
ชักชาดิ
อ๋อ
ไปชักชาที่บ้านอะ
นิดเอ้ยถ้าไม่ไหวก็ออกมาเถอะนิดกูรำคาญ
ไม่ไม่บอกครับเขายังไม่ได้บอล เอาละครับไปไปเลยอาจารย์ซบอาจารย์ซบขายอยู่ที่ไหน เออบอกว่าไม่รู้จักโตเลยอ่ะ ใช่ไหม
อ่า
นี่แหละครับเอาส่งให้มาเลยห้าสิบเก้าห้าสิบไม่รับบอลนะครับไปไหม
มาไง
ส่งให้หนูมิเตอร์
หนูมิเตอร์ว่าไง
หนูไปเองไปเองไม่ทันนะครับเสียดายครับบอลออกแล้วครับ แม่เสียดายยังหนึ่งศูนย์อยู่นะครับบอลเก่งครับ
เก่งเก่ง
วิ่งเก่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสนุกเกอร์หรือว่าบอลเล่เขาเต้นหมดครับ
เต้นหมดเลย
เพราะอะไรครับบอกเขามีชื่อเสียงที่ดี
อ่า
คนเราเวลาคุณอยากดังเนี่ยคุณต้องมี
อบอ้อมอารี
ถูกต้องคุณอยากดังไหมล่ะคุณอยากเป็นนักร้องดังไหม
นะมีน้ำใจ อยากเป็นนะ
คุณต้องมีชื่อสัตว์คุณเห็นไหมครับดูมิเตอร์ดังไหม
ดังฮะ
นกดังไหมครับ
ดัง
กู้สุธิราชดังมึงอยากดังไหมล่ะมึงต้องมีชื่อที่เกี่ยวกับสัตว์คุณจะดังแน่
ดัง อยากดัง ชื่ออะไรดี
เฮีย
หนูก็ดัง
งูก็ดัง
กุ้งก็ดัง
นั่นไง
แล้วก็ใคร
โอ้โหอะไรกู้สุธิราชแล้วก็อะไรนะ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้เจ๊น่ะเขียวเยี่ยวปั๊มเจ็ตอะไรนะ
เออเขามีชื่อสัตว์หมดแล้วดัง
นี่ ไอ้ลิงจีจิงหลีอะไรนะ
เออ
อะไรนะ
หญิงลีศรีชุมพล
นี่อะไรไหมล่ะมีหมด
ไหน แล้วให้กูชื่ออะไรถึงจะดัง
เฮีย
เราประกาศที่นักร้องชื่อเฮียออกหน่อยสิ
มึงไม่มั่นใจตัวเองใช่ไหมครับ
ไม่มั่นใจครับว่าคนจะดูป่ะ
คุณผู้ชมครับที่อยู่สนามนี้นะครับด้วยความร่วมมือนะครับมีนักร้องเขาเกิดที่นี่ครับเขาอยากดังเขาไปอยู่กรุงเทพ
ครับ
แต่ตอนนี้ชื่อเสียงยังไม่พอครับ
ครับ
เขาอยากได้กำลังใจจากคุณผู้ชมที่นี่ครับ
ครับ
จะตั้งชื่อใหม่ให้เขาเฮียแต่ก็ไม่มั่นใจตัวเองครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะนับหนึ่งสองสามเรียกชื่อเขาดังๆให้เขาได้ยินหน่อยนะครับหนึ่งสองสาม ได้ยินไหมครับเฮีย
ไม่เป็น
มึงต้องดังแน่
นักร้องเดี๋ยวนี้มันต้องมีคู่ดูโอ
ดูโห่เหรอครับ
เฮียคนเดียวไม่พอ
เฮียไม่พอเหรอเอา
ต้องมีต้องมีสัตว์ด้วย
เอาเอาใครบ้าง
มึงนี่ไง
โอ้ยกูมีชื่อแล้ว
ชื่ออะไร
ควาย เอาละไปแล้วครับไปแล้วครับจะยิงอีกเหรอ
ไอ้จัดพูดแล้วหนีด้วย
นี่พักบอลครับไม่เกี่ยวกับกู
กูอำไม่ได้เดี๋ยวพูดแล้วหนี
ครูยิ้มใช่ไหม
กูแย้มกูแย้ม
ครูแย้มแล้วก็ครูอะไรสมชาย
เออพวกกูโดนกันมาหมดแล้ว
นี่อยากให้พวกคุณเดินโดนคุณจะได้รู้สึกว่าเป็นยังไงยิงโอ้โห ไม่เข้าไว้งามไส้ เออตกลง
มึงนี่พูดมึงนี่พูดภาษาไทยชัดเนาะ
ผมพูดชัดกว่าพ่อมึงอีก
เออใช่พ่อพ่อมึงก็พูดไม่
เอาละครับยังนำอยู่นะครับหนึ่งศูนย์นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับอย่าเพิ่งหนีอย่า <laughs> อย่าเพิ่งหนีครับโอ้สองคนนะเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนได้ตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
เฮ้ยบอกแล้ว เรามาแค่สิบสามสิบสี่คนเอง
ก็ไม่เป็นไรก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปใครเหนื่อยก็ออก
ขอตำรวจมาช่วยได้ไหมครับ
นะ
สลับเสื้อมาช่วยเราได้บ้าง เราไม่ไหวครับ
ทีมตำรวจก็ทีมแข็งแกร่งทั้งนั้นแหละ
นี่แหละครับเขาบอกแล้วเราไม่ค่าข้าวเดี๋ยวข้าวแรงแรง
อันนี้ตำรวจที่ไหนโดย ตำรวจที่ไหนเนี่ย อ๋อตำรวจสามชุกก็มีเอ่อพี่ๆตำรวจสามชุกครับยกเว้นไอ้ดุยนะฮะ
ทำรวม ครับ
กรุณานะฮะอย่ามาจับแม่ผมกับประหยันที่วงไพ่นะครับ
เอาเขาเล่นไปอยู่เลยดิ
เขาเล่นสมสิบอยู่เขาเล่นกันเล็กๆน้อยๆ
เฮ้ยแต่งั้นต้องให้ทิปแล้วล่ะ
แต่แต่เขาเปิดบ่อนกันมานานแล้ว
เอาเห็นไหมล่ะ
หยอกหยอกไอ้เหี้ย
ผมไม่เชื่อ เอาละครับพี่หนูได้บอลจะส่งให้ใครหลอกครับไม่มีหนูจะ
นี่พี่หมูพี่หมู
ส่งให้พี่พี่ชักพี่ชักอะไรนะหมอกระจายครับ
พี่หนู ใหญ่ของเตยเอ้ยใหญ่วาเลนไทน์ใหญ่วาเลนไทน์ได้บอลมั้งยัง
เอาไอ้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 มีอะไรในใจครับว่าตอนนี้ไม่เตะใส่กับพวกเดียวกันหรือไม่ธรรมดาพวกคุณอาจจะมันทะเลาะกันหรือไงเอานะสมุทรปราการได้ส่งบอลให้ใครไหมส่งให้พี่เอปทุมปทุมปทุมกูอยู่สุพรรณดีกว่า
ทำไม
ก็อยู่ในส่งให้ปทุมก็ไม่ส่งเอาตอนนี้ปทุมได้รับบอลจะส่งให้ใครไหม
ไอ้เชี่ยเนี่ยก็พูดก็พูดอะไรเรื่อยเปื่อยไปเลยมึงอะ
เอาละแค่ นั่นนะครับตอนนี้ปองปองได้รับบอลส่งไหม โอ้โห เฮ้ย
อ้าวทำไมอะ
มันทำได้ยังไงวะ
เข้าอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่อีกแล้วเข้าแล้ว ถ้าบอกว่าเข้าอีกแล้วเหมือนสองหนึ่งนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
อ้าวเสมอแล้ว
โอ้โหใครยิงประตูช่วยยกขาหน้าหน่อยครับ
ยกมือ
โอ้สุดยอดแล้วครับ
ตั้งแต่มึงไม่ลงไปเขาเล่นดีกันเยอะทีมตลกอะ
กูก็เลยมานั่งตรงนี้ไง แหมครับนี่ตอนนี้เขาบอกว่าหมายเลขห้าสิบเก้านะเขารอยิงอยู่นะครับ
ครับคุณพินิจคุณพินิจ
คุณพินิจของเราครับตอนนี้ยังเสมออยู่ครับ
โจอี้นี่ โจอี้นี่อดีตเขาก็เป็นนักฟุตบอลนะ
ผมเนี่ยเป็นอดีตแต่ผมเป็นยามครับ
ฮะ